เดิมอ่ะ เนี่ยเรา เฮ้ยเดี๋ยว
เรา เราไม่เห็นเองเลย เองเข้ามาตอนไหนวะ
แล้วเราก็เข้ามาแล้วเนี่ย
อ๋อ เองเองอยู่ในแมปแล้วแต่เรามองไม่เห็นเอง
เออวันนี้เติม Robux เลยเข้ามาก็ให้เติม Robux บ้าเลยเนี่ย
เอ้า
เราเอาเกาะฮาร์เบอร์แล้วกันเฮ้ย
เราสงสัยเราต้องเข้าซะแล้ว เข้า เข้าไม่ได้อะเป็นไรอะ อืม
เฮ้ยเรือมันขับหนีเราหมดอ่ะ
ต้องไปไปเป็นกบฏซะแล้ว
เอ้ยมันเป็นกบฏอีกแล้วเหรอเราอยู่กองทัพ กองทัพเอกองทัพญี่ปุ่น
แป๊บนึงเราขอเกิดใหม่ก่อน เดี๋ยวเราเจอดีกัน เดี๋ยวเจอดี
เอ้ยเพื่อนเราไม่มีตังค์เลยอ่ะซื้ออะไรดีวะ
อุ้ย
เรือลาดตระเวนเฮ้
นี่ไง เราเราไปเป็นกองทัพอะไรไม่รู้ เคลื่อนย้ายก็จะเป็นกองทัพญี่ปุ่นไป เป็นกองทัพญี่ปุ่น
เฮ้ยมาเร็วเขาขึ้นขึ้นเรือมาอันไหนอันนี้เรือเรา ขึ้นมาเร็ว
โอ้ ยต้องรีบไปกันแล้วเนี่ยเรือเองวะ
อันนี้ก็เรือเราไงอันเนี้ยอันเนี้ย
เรือนี่ไง
ไปเร็ว
โอ้ โหเรือลำใหญ่โตสวัสดีครับ
เรือดินน้ำมัน
โอ้โห
เอ้ยทะเลก็ดินน้ำมันอ่ะเราไม่แน่ใจว่าเราลงลงลงไปเราจะโดนแมลงสาบกินหรือเปล่า
เกย์ อุ้ยสงสัยเราต้องไปเป็นกองทัพ เกย์
เอ็งอยู่ในรถมันอ๋อเฮ้ยเลยขับล้าบ้าอะไรเนี่ย กองทัพเรือ โอ้โอ้โอ้
โอ้ โอ้ เฮ้ยไปไป
อะไร
ดูดูเอ็งเอ็งเห็นเราหายตัวไหม
เห็นเห็น
โอเค
เฮ้ยเพื่อนอีก
เอ็งรู้ไหมว่าเราอยู่
ไม่รู้อ่ะมันเอ็งอยู่ไหนไม่รู้
ไอเกเร
ไปกอง
ไอเกเรสิ
ไปกองทัพญี่ปุ่น
จีทีอี ตื่นขึ้นมาตอนเช้า อุ้ย นั่งตรงนี้ได้ก็ไม่บอก นี่มันแบบเดทริวปอม เดทเกย์
เฮ้ยเมื่อไหร่เราจะไปถึงวะ
อุ้ย เราสามารถเข้ามานั่งบังคับในนี้ได้ โอ้ยเกินไปเปล่า
เมื่อไหร่จะถึงวะเพื่อน
โอ้ ย
ฮัลโหลเอ็งได้ยินเราปะเนี่ย
ได้ยินได้ยินได้ยิน
ไอไอเกาะบีน่าจะมีสมบัติ
อุ้ยเออใช่ ตรงนี้น่าจะมีสมบัติต้องรีบไปรีบไปซะแล้วเร็ว
โอ้ย ใครโอ้ยเอ้ยมันมีเครื่องบินมันมีเครื่องบินยิงเครื่องบินก่อนเพื่อน
ๆอุ้ย เร็วยิงยิงเรากำลังยิงอยู่
ไอ้มันเป็นของสหรัฐมันเป็น
โอ้ยเร็วยิงมันยิงมัน
เฮ้ยเอ็งเอ็ง
อ้าวต้องบินอยู่ไหนโอ้ย
เพื่อนเอ็งใช้เอ็งใช้ปืนในเรือเอ็งใช้ปืนในเรือ
อุ้ย ต้องขับ
เฮ้ยเพื่อนเฮ้ยยิงมันยิงมันเฮ้ยเฮ้ยยิงมัน
เป็นปืนเรือเหรอ เฮ้ยยิงไม่ได้
เฮ้ย
ยิงด้วย ยิงไม่ได้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไม่
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเรือเรือจม
ยิงยังไงเรายิงไม่เป็น
เอ้า
เฮ้ย
เอ้าเอ้า
เรือดำน้ำลงตู้เฮ้ยเฮ้ยเรือดำน้ำลงตู้ตายเลย
เรือ เรือจม
โอเค
ตาย ตายเลยเพื่อน
โอ้ย
ไปไปเกาะไปเกาะซี
ไปไปไปเกิดใหม่กัน
เกาะซีนะเพื่อน
เฮ้ยไปเราเกิดไม่ได้
เอ้า
เราบั๊กเราเกิดไม่ได้อ่ะมาคูคูเรียมาก ไปเราเกิดไม่ได้เฮ้ยตายเนี่ยโอ้ย
เอา
เฮ้ยไปขอออกคำใหม่ก่อนนะ
โอเค F เท่ากับไฟ หุย เฮ้ยยิงสหรัฐอเมริกาเลย
ไปพวกกินขนมขบเคี้ยว กองทัพเรือเป็นเกย์ สงสัยเราต้อง เปิดอันติ
เฮ้ยเราไปวางระเบิดก่อน
อุ้ยโอเคได้เลยได้เลยนี่ไงเรามาแล้ว นี่ เออ
บีอยู่ไหนวะ โอ้ตาย
อุ้ย เราเราไปเกิดเกาะเกาะสี่
ไปไปเกาะสีเหมือนเดิม
เกาะเกาะ เกาะเกาะ
เฮ้ยเพื่อนไปไปไป
นี่ยิงตรงนี้ได้
ขับรถกันแล้วขับรถกัน
โคตรเท่ระเบิด
เทนขับรถกัน
โอ้ยไปไปด้วยดิไปด้วย
กด
ไปด้วยไปไงอ่ะนี่ไง
แป๊บหนึ่งกด E R แป๊บหนึ่ง ขอดูก่อน
บินนะบินนะ
บินบินยังไงวะกดกด E ปะหรือว่าอะไร
บิน เราเป็นโอ๊ยอ้าว
เอาไอ้ตายอ่ะ
ไอ้ไปใครใครยิงเราวะ
เองนั่นแหละเราไม่รู้เองเองมาใหม่เองมาใหม่
ไม่ได้ยิงอะไรเลยอะ
เทนเองมาใหม่มาเร็ว
เออเออเออแป๊บ อืมอืมไปไม่ได้แป๊บนึง reset ตัว
โอ้โห <laughs>
อ้าวยูโฟ
กองรอเท่าไหร่
โฟ
จะก้าวบนความบาดหมาง
โฟโฟไหลไหล
เราจะทำตามสัญญาตามสัญญาขอเวลาอีกไม่นาน
ไอ้ลุงตู่ ไอ้ลุงตู่อยู่ไหน
เฮ้ยเอ็งต้องวิ่งแข่งกับมันแล้วอ่ะมันจะมาเอาเรือ
ลุงตู่ลุงตู่ ลุงตู่อยู่ไหน นี่ไงลุงตู่
ไปเร็วบินบินบิน
โอ้ บินยังไงบินยังไง
เอเทนสลับที่กันสลับที่เอ็งมาเป็นคนยิงเดี๋ยวเราบิน
เอาลำอื่นลำอื่น
เฮ้ยไอเทนเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราบินเองมา เฮ้ยนี่ไงเพื่อนเอ็งยิงนะเอ็งยิงนะ
อ๋อนี่ไงบินได้ เป็นเกมก็ได้
ไปบุกเกาะ
เดี๋ยวเราเป็นคนดี
เอ็งเอ็งอย่าเพิ่งยิงเล่นดิเดี๋ยวข้าศึกมาเอ็งเฮ้ยนั่นไงไปไปบุก้เรือบุกเรือบุกเรือ
โอ โอ้ย เร็วๆตามมัน
วางระเบิดไปวางระเบิดเฮ้ย
ว้า ว
ตายแล้วตายแล้ว
ว้าว
เฮ้ย
โอ้ยไปไปบังคับดีๆบังคับดีๆ ไม่ไม่ไม่
เฮ้ย เฮ้ยไปยิงไอ้กองสหรัฐก่อนกองสหรัฐ ยิงมัน
โอ้สหรัฐสหรัฐสหรัฐดำสหรัฐดำ
เฮ้ยไปไปเกาะไปเกาะก่อนนั่นไงนั่นไงยิงยิงมันยิงมัน เอ็งเอ็งยิงหน่อยเอ็งยิงหน่อย
ก็ได้ โอ้ยิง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  ยิงยิง
วางประขีปนาวุธ
ยิงเลย ทิ้งระเบิดทิ้งระเบิดยิงมันยิงมัน
ทิ้งทิ้งระเบิดทิ้งระเบิด
เย้
ตูมอ้าว
โอ้ยอะไรเนี่ย
เพื่อนเมื่อเมื่อกี้ มันมีคนยิงเราเว้ย
โอ้โห นัดเดียวจอด
เกาะเกาะซีเหมือนเดิม
นี่เกาะ มรกต
เฮ้ยเพื่อนไปไปนั่นปะ ไปเอาเรือไปเอาเรือ
ไปไหนไปไหน
เอาเรือเอาเรือ
อืมอืม
เรือลาดตระเวนเรือพิฆาตเอาเรืออะไรไหนดีวะเรือลาดตระเวนหนัก
เอาเรือ เรือพิฆาต
ไปไปไป
ไปเลยไปเลย ร้องเสียงหลงก็ได้
ผมไม่ได้เจ้าชู้อู่อู่ ผมก็ยังรักเธอเพื่อนเองไปควบคุมปืนดิ
อืม เป็นเกย์
เอ็งทำวะ
โอ้ยเรานั่งไม่ได้
เอ็งไป
แต่เราไปนั่งข้างหลังก็ได้
อันนั้นมันปืนเราเว้ย กด F เพื่อไฟ อ๋อ ไอปืนข้าง
นั่นไงนั่นไง เอ้ยนั่นมันเครื่องบินเราเนี่ย โอ้ยบนข้างบนข้างบน ระวังระวัง
ยิงมันยิงมัน
เรากำลังยิงตอบโต้มันอยู่
เฮ้ยบีกด บี เพื่อตอร์ปิโด
โอ้นี่ไงนี่ไง ยิงมัน จ้า ชนะแล้วไปเลยทีนี้
เฮ้ยเราจะไปบุก
ไอ้สหรัฐมันจะชนะ
เราจะไปบุกเรือใหญ่บุกเรือใหญ่ เอ้ยเอ้ย
อุ้ยอะไรอ่ะ
ยิงมันยิงมันกด F กด F
ยิงเราไม่
ตอร์ปิโดตอร์ปิโดก่อน
ว้าว
เฮ้ยแตกแตกสวยสวย
อ้าว ตายแล้วมันตาย
เฮ้ยยิงมันอีกยิงมันยิงมัน
ยิงมัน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 ตูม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 
เฮ้ยมันมัน ยิงมันอย่าให้มันขึ้นข้างบนเราเออนั่นแหละ
โอ๊ะ
ยิงมันอีกยิงมันอีก
อืม เรียบร้อยเรียบร้อย ไปที่สหรัฐที่สหรัฐอุ้ย
จะตายจะตาย เออเราจะไม่ถึงสหรัฐแล้วเนี่ยโอ้ย โอ้ยเครื่องบินเครื่องบิน
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ตายตายตาย
โอ้ยจะตายแล้วเพื่อน
อุ้ย ไฟ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเลือดหมดเลือดหมด
โอ้ย รักเลย อุ้ยอุ้ย
โอ้ยโอ้ย
ไม่ โอ
โอ้
้
ไม่เออญี่ปุ่นโดนรัด
ตาย กลับไปเกิดใหม่ เกิดเกาะเกาะ เกิดเกาะเกิดเกาะ
เฮ้ยเพื่อนครั้งนี้
ไข่เนี่ย
ครั้ง เพื่อนมามาเร็วมาเร็ว
อุ้ยนี่ไงนี่ไง
ครั้งครั้งนี้ไป
ต้องตามไป
เองเองซื้อเรือให้หน่อยซื้อเรือให้หน่อย
เรืออะไร
ลาดตระเวนอะลาดตระเวนเจ็ด
ลาดตระเวนหนักหรือลาดตระเวน
ลาดตระเวนหนัก โอ้โห
โอ้ยเป็นของแพงซะด้วย
เองเองขับเลยเองขับเลย เทนเองขับเองขับเพราะเองเป็นคนเอา
เคเค
เราเราขับไม่ได้เนี่ย เลยเว้ย
จึ๊บจึ๊บเอาแล้วนั่งไม่ได้อ๋อนี่ไงนี่ไง ขับยังไงอะ อ๋อนี่ไง
เฮ้ยไปไปไป
ไปเลย
ไปทางซ้ายไปทางซ้ายดิเพื่อน
ซ้าย
ทางซ้ายไอ้ขับมึนเมาจังเนี่ย ไปทางซ้ายไม่ใช่ทางนู้นทาง
โอ้ยโคตร โคตรเมา
ขับขับเรือเมาจัดเฮ้ยสหรัฐมันบุกสหรัฐมันบุก
โอ้ยสหรัฐสหรัฐบุกสหรัฐบุก ยิงมันยิงมัน ยิงมัน
เฮ้ยยิงไม่โดนยิงไม่โดน
เฮ้ยมันเราต้องไปที่เกาะสหรัฐ เราต้องไปที่เกาะสหรัฐให้เร็วที่สุด
คนขับเมา
อุ้ยนั่นไงข้างอุ้ย เออ เรือสหรัฐเนี่ยนะ อุ้ยไปดูดิไปดูดิ เรือสหรัฐใช่ไหม
เฮ้ย บุกเรือมันบุกเรือมัน
ข้างหน้าข้างหน้า
กระสุนของเรามันไปถึงปะวะ
ไปเลยไปเลย โย โยโยโย
ตอร์ปิโด ยอเฮ้ยเพื่อนเราปิดคลิปละเพราะว่า